ธรรมแท้นานาธาตุ เยหิเกจิอนันทะเอตะระหิวามมัจจเยวา อานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราแล้วก็ดีใครก็ตาม อัตตทีปาวิหาริสถะอัตตสรณาอนัญญสรณา จะต้องมีตนเป็นปฏิปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ ธรรมทีปาธรรมสรณาอนัญญสรณา มีธรรมเป็นปฏิปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ ธรรมตักเคเมเตอนันทภิกขุเยเกจิสิกขากามาติ อานนท์ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกษุพวกนั้น จักเป็นผู้ตั้งอยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแล สาธุสาธุสาธุแดงธรรม ในหัวข้อ นามกาย นามกาย นามกายคืออะไร นามก็คือสภาวะที่เป็นนาม นะกายก็คือกายที่กายสมมุติกายบัญญัติที่ เราเรียกว่ารูปร่างร่างกายเนี่ย นะกายอันนี้นะ เรียกว่า รูปร่างร่างกายที่สมมุติแต่ในภาษาจะเรียกว่ากายะนะกายะคือที่ประชุม นะที่ประชุมของนาม นะ ที่ประชุมของนาม นะซึ่งเป็นจิตนะ ซึ่งเป็นจิตที่อยู่ในกายของเราเนี่ย นะก็คือจิตแล้วมันจะรวม สภาวะที่เป็นนามธรรมสภาวะรู้นะทั้งหมดทั้งปวงนั้นนะ อยู่ภายในตัวเราเนี่ยนะภายในรูปและนามเราแต่ ในหัวข้อธรรมนี้จะชี้ชัดลงไปที่ สภาวะรู้ที่เป็นนามนะ คือนามกาย ก็คือตัวจิตนั่นเองนะ แล้วตัวจิตเนี่ยรวมอะไรบ้างรวมนามหรือสภาวะรู้อะไรบ้างนะ ก็จะรวมสภาวะของจิตที่มันจะเกิดขึ้น นะ89ดวงนั้นน่ะ ประการหนึ่ง แล้วก็ประการที่สองคือ รวมเจตสิก เจตสิกเป็นอาการของจิตนะ ที่มีขึ้นเกิดขึ้นพร้อมกับจิต เจตสิกเนี่ยเป็น สภาวะปรุงแต่งบ้างรับรู้บ้างเสวยอารมณ์บ้างอย่างนี้นะ ก็จะมีเวทนามีสัญญา มีสังขารแล้วก็มีวิญญาณ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรียกว่านามกาย ซึ่งเจตสิกมีทั้งหมด52ดวง นะเมื่อเกิดขึ้นก็ จะเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่จิต เมื่อจิตเกิดนะ เจตสิกซึ่งเป็นนามกายหรือตัวจิต เองก็ตามจิตนั้นก็จะเกิดขึ้น นะเกิดขึ้นตามจิตนั่นแหละ นะถึงเรียกว่านามกาย กายคือกายะกายะคือที่รวมที่ประชุม ของสภาวะ ที่เป็นธาตุรู้ทั้งหมด ที่เรียกว่านามนั้น เพราะฉะนั้นมันมีอะไรบ้างอ่ะทีนี้ก็มาดูว่ามาดูที่จิตก่อน เมื่อจิตเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกจิตเดิมจิตดั้งเดิมเนี่ย พอพูดถึงจิตเนี่ยมันก็จะมีเจตสิกอยู่ด้วย7ดวงเรียกว่าสัพพะจิตตะสาธารณเจตสิก นะพอเราพูดว่าจิตเนี่ยมันจะรวม สิ่งนี้อยู่นะ รวมเจตสิก7ดวงนี้นี่อย่างน้อยที่สุดนะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยที่เรียกว่าทวิปัญจวิญญาณ10มันจะมีเจตสิก ซึ่งเป็นนามกาย นะที่เกิดร่วมกับตัวจิต นะตัวจิตที่เป็นจิตนั้นนะจิตที่เกิดจิตนั้นๆนะ และจิตมันมีทั้งหมด89ดวงถ้าจิตอะไรเกิดขึ้นไอ้ตัว7ดวงนี้ก็จะเกิดตาม เป็นอย่างนี้นะถือว่าเป็นจิตดั้งเดิม นะจิตที่เกิดประกอบ อยู่ในสัพพจิตตะสานาจิตเจสิกซึ่งเป็นจิตดั้งเดิมเนี่ย นะซึ่งต่อไปจะเรียกว่านามเรียกว่ากายะนะกายะของนาม นะที่รวมที่ประชุมของนามทั้งหลายเนี่ย นะจิต89ดวงและเจสิก52ดวง นะที่จะกล่าวกำลังจะกล่าวถึงอยู่ตอนนี้นะ ในสัพพจิตตะสาธารณเจสิกหรือเรียกว่าสัพพจิตสั้นๆเนี่ย นะมันก็จะมีเจตสิกที่ประกอบรวมลง อยู่ในจิตเนี่ย7ดวง ก็จะมีผัสสะเจตสิก เจตนา เจตสิก สัญญาเจตสิก เวทนาเจตสิก เอตกตา เจตสิก มนสิการะเจตสิก และ ชีวิต ตินตริยะเจตสิกนะ7ดวง อย่างนี้ ทีนี้พอ เมื่อจิตมัน ใน7ดวงเนี่ยเป็นวิบากหมดนะเป็นชาติวิบาก ใน ทวีปัญจวิญญาณ10จิต10ดวง เมื่อจิตมันโตขึ้นประกอบด้วยเหตุ นะมันก็จะมีตัวเจตสิกเข้ามาร่วมมากขึ้นนะ พอมากขึ้นก็เรียกว่าปกิณกะนะจะมีเพิ่มมาอีก6ดวง มีวิตกะวิจาระฉันทะวิริยะปิติอธิโมกข์ เพิ่มมาอีก6ดวงก็เป็น13ดวง ทีนี้ถ้าจิตจะเกิดประกอบด้วย อกุศลก็จะเพิ่มมาอีก จะเพิ่มมาอีก14ดวงนะ เนี่ย จิตมันก็จะมีอยู่3สภาวะที่มันจะเกิดนะ ก็คือจิตที่เป็นอกุศลจิตที่เป็นกุศลและจิตเป็นกริยา นะเป็นกริยาหรือเป็นอัพยากตะนะ เป็นกลางนะจิตเป็นกุศลเป็น อกุศลแล้วก็เป็นกลาง อย่างนี้นะ เมื่อมันขยายออกประกอบด้วยอกุศลมันก็จะมีอีก14ดวงเข้ามาก็จะมีโลภะ4นะ ก็จะมีโมหะ4นะ มีโมหะ4โมหะก็ประกอบด้วย สาเหตุที่ประกอบกับโมหะนะ ก็มีอะไรบ้างอ่ะมี อหิริกะอโนตปะแล้วก็อุทธัจจะ นะแล้วก็รวมกับตัวของโมหะด้วยโมหะเจตสิก เป็น4ดวง ต่อมาก็จะเป็นโทสะอีก4โทสะก็จะมีโทสะนะโทสะเจตสิกซึ่งเป็นตัวแม่มันเลย เป็นตัวเหตุ แล้วก็จะมีนะ อิสสาเจตสิก มัจฉริยะเจตสิกและกุกุจะเจตสิก นะ4ดวงแล้วก็ มีโลภะอีก6ดวง ก็จะมีโลภะเจตสิกทิฏฐิเจตสิกมานะเจตสิกวิจิกิจฉาเจตสิก วิทะเจตสิกและถีนะเจตสิกเนี่ยอีก14ดวงนี้ นะถ้าเกิดเป็นอกุศล แต่ถ้าจิตเกิดเป็นกุศลนะก็จะมีกุศลเข้ามา โยกเข้ามาอีก25ดวง นะ เป็นกุศล แต่ถ้าเป็นกุศลก็จะเป็นวงที่3นะก็จะมีศรัทธา สติ หิริ โอตปะ อโลภะ อโทสะ และก็ตรมัจฉตา นะ7ดวง7ดวงแล้วก็ต่อด้วยยุกุลธรรมนะจิตที่เป็น กุศลที่เป็นโสภะของเจตสิกที่เกิดอยู่ตรงนี้นะเกิดที่กายบ้างเกิดที่ ใจบ้างเนี่ยอีก6คู่หรือ12ดวง นะก็จะมี นะกายปัสสธิจิตตปัสสธินะกายลหุตาจิตตลหุตา กายมุตุตาจิตตมุตุตา นะ กายกัมมัญญตาจิตตกัมมัญญตา กายปาคุญญตาจิตตปาคุญญตากายุชุกตาจิตตุชุกตา นี่เป็นยุกุลธรรมนะเป็นฝ่ายกุศลอีก12ดวง6คู่12ดวง นะแล้วก็ประกอบ ด้วยเจตสิกที่ ประกอบอยู่ในมรรคมีองค์8หรืออยู่ในโลกุตระนะโลกุตระภูมิ นะ ก็จะมี สัมมากัมมันตะนะ เจตสิก1ดวงสัมมา วาจา1ดวงสัมมาอาชีวะ1ดวงนะกรุณา เจตสิก1ดวงแล้วก็มุทิตาเจตสิก1ดวง แล้วก็สุดท้ายก็มีอโมหะนะ เจตสิกอีก1ดวง รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย25ดวงเนี่ย ที่ประกอบ นะเรียกว่า นามกายประกอบอยู่ในกาย ในกายคืออยู่ในจิตจิตที่เป็นจิตเดิมเรียกว่าสัพพจิตนั้นนะ จะประกอบรวมลงอยู่ในนี้นะ แล้วก็มีจิตอีก89ดวงนะก็จะมีชาติ มีภูมิกามภูมิ54ดวง นะจิตที่เกิดในกามภูมิ54ดวงก็จะมีจิตที่เป็นอกุศล12นะอเหตุกะ18นะแล้วก็จะมีมหากุศลอีก24นะรวมทั้งหมด นะ54ดวง4ชาตินะ จะมีชาติกุศลชาติอกุศลชาติวิบากชาติกริยา นะเกิดขึ้นที่กามภูมิ4ดวง54 4ชาติ54ดวง 4 ชาติ54ดวง นะก็เกิด รวมลงอยู่ในกายะนี่แหละกายะของนามธรรมเนี่ย นะเป็นกายของธรรมเนี่ยกายที่รวมธรรมที่เป็นนามธรรมเนี่ย นะเรียกว่านามธรรม นามกายะนามกายะ นะนี่กามภูมิ54ดวง4ชาติ จิตที่เกิดที่รูปภูมิก็มี15ดวง3ชาติ15ดวง นะ15ดวงก็จะมีชาติกุศล มหากุศล5มหาวิบาก5แล้วก็มหากริยานะของรูปาวจรนะ นี่เป็นจิตที่รูปาวจร มาจากละ5ละ5กุศลวิบากแล้วก็กริยา นะกุศล5ดวงก็จะมีอะไรบ้างก็มีฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ฌาน5นะฌาน1ก็ปฐมฌานฌาน2ก็ทุติยฌานฌาน3ก็ ตติยฌานฌาน4ก็จตุตถฌานฌาน5ก็ปัญจมฌาน นะเมื่อฌานเกิดขึ้นฌานดับลงก็จะเป็นวิบากฌาน นะ แล้วส่วนจิตของพระอรหันต์อีก5ดวงนะที่พระอรหันต์ที่ ได้ฌานได้ฌานขั้นนี้ขั้นรูป นะขั้นรูปฌาน นะรูปาหรือ รูปาวจรเนี่ย อีก5ดวงนะก็จะเป็นกริยา5ดวง เหมือนกัน นะต่อมาก็รูปนะ รูปภูมิรูปภูมิเนี่ยก็จะมี จิต3ชาตินะชาติกุศลชาติวิบากและชาติกริยา ชาติกุศลก็จะมี4ชาติวิบากมี4ชาติกิริยา4 4ดวงมีอะไรบ้างนะก็จะมีตัวอากาสานัญจายตนะ 1ดวงวิญญาณัญจายตนะ1ดวงอาจินจัญญายตนะ1ดวงแล้วก็เนว สัญญานาสัญญายตนะ1ดวง นะรวมทั้งหมดก็เป็น มหากุศล อุปาวจระ4แล้วก็มหาวิบากอุปาวจระ4แล้วก็มหากริยาอรูปาวจระ4นะ จากนั้นก็ จิตโลกุตระภูมิ มีจิตนะ2ชาติ8ดวง นะมี2ชาติชาติกุศลและชาติวิบาก ชาติกุศล4ดวงก็จะมี โสดามรรคสกิทาคามรรค อนาคามรรคอรหัตมรรค นะส่วนชาติวิบากก็จะมี โสดาผลสกิทาคาผลอนาคาผล และอรหัตผลนะ2ชาติ4ดวง เนี่ยรวมลงอยู่ในกายะนามกายะเนี่ยนะ เพราะนั้นก็จะมีจิต89ดวงมีเจตสิก52ดวงที่รวมลงอยู่ใน กายะนะนามกายะนะคือกายของนามนะดังแสดงมาก็เห็นสมควรแก่เวลา ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากคำพระศาสดาเอาไว้ ตัสสะไมหังภิกขเวอปมาตาติกตาโพธิอปมาตาติกโตอนุตตรักโยคะเกโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอ ท่านทั้งหลายลูกๆทั้งหลายลูกศิษย์ทั้งหลายและก็ผู้ที่สนใจใคร่ในธรรม ทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความเจริญในพระธรรม ของพระศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ